สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นกันพาทุกคนด้วยนะครับ พบกับพี่ Narin the Hero นะครับ นี่วันนี้มีลูกน้องมาช่วยรีวิวนะ เจ้ามิวนะครับ กับเจ้ายุ่งนอนอยู่นู่นนะครับ ก็วันนี้จะมาแกะกล่องส่องแผงตัวนี้กันสักหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็นงานของค่าย Flash model นะครับ นั่นก็คือ Slash zaku phantom นั่นเองนะครับ กล่องนี้นะครับ กล่องนี้จะเป็นงานก๊อปนะครับของ P-Bandai นะครับผมก็ box art ไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่ต้องดู box art เลย box art ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ สีน้ำตาลน้ำตาลอย่างเงี้ยเป็นกล่องลังกระดาษอย่างเงี้ยเลยครับเรียก box art ก็ไม่ถูกนะ ไม่มีไม่มีรอยอะไรให้เลยนะครับนะวันนี้ก็มาแกะกล่องส่องแผงแล้วกันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาต่อนะครับ ก็ นะแกะกล่องส่องแผงกล่องนี้แล้วก็เข้าสู่โหลดองกันต่อไปนะครับผมอ่ะโอเค เดี๋ยวไปดูงานในกล่องนี้กันครับว่าเป็นยังไงนะครับ แผงรายละเอียดต่างๆ เป็นยังไงแล้วก็ได้อะไรบ้างครับ ไปกันเลยครับ มาเปิดกล่องกันเลยนะครับ กล่องก็จะค่อนข้างบางอยู่เหมือนกันนะครับ ผมกล่องก็ไม่ได้หนาอะไรแสดงว่าแผงเนี่ยก็อาจจะมีไม่ค่อยเยอะนะครับ เดี๋ยว มาดูก่อนละกันนะว่าในกล่องนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ ก่อนที่จะไปดู detail ต่างๆของแผงนะครับ รายละเอียดของแผงนะก็เดี๋ยวดูในกล่องก่อนละกันว่าได้อะไรบ้างนะครับ เปิดมานะครับ เปิดมาก็จะเจอกับคู่มือเลยนะครับ ด้านหน้าก็จะมีโค้ดนะครับของงานตัวนี้ก็คือ สองศูนย์ศูนย์หนึ่ง บี นะครับสำหรับคู่มือนะครับก็ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ ก็เป็นกระดาษถ่ายเอกสารธรรมดาธรรมดานะครับ แล้วก็ด้านในก็จะ มีบอกชิ้นส่วนต่างๆนะครับ นะเป็นปกตินะครับของงานพราโมนะครับเปิดไปดูก่อน อ้าวแผงมีแค่นี้เองเหรอ อ้าวทำไมมันน้อยจังนะครับ ก็ในนี้นะครับผมขอนับแผงก่อนละกันนะนับแผงที่อยู่ในคู่มือก่อนละกันนะครับ เฮ้ยทำไมมันน้อยจังอ่ะ <laughs> น้อยไปบอกว่า หนึ่ง สองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่แผงเท่านั้นนะครับยี่สิบสี่แผงแล้วก็มี นี่แผงเล็กแผงน้อยจะนับเป็นหนึ่งแผงก็ไม่ได้นะครับยี่สิบสี่แผงเอาจริงแล้วนะมีแค่ไม่ถึง สิบกว่าแผงด้วยซ้ำมั้งนะครับเพราะว่ามันมีแผงเล็กๆเล็กๆนี้เยอะเลยนะครับผมก็ถือว่า น้อยจังวะนะครับมันใช่ Master Grade จริงป่ะเนี่ยเฮ้ยรู้สึกว่าน้อยไปนะเนี่ยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาเช็คแผงกันอีกทีแล้วกันอ่ะด้านในด้านในก็ถือว่า ถือว่าโอเคนะเพราะว่ามันก็ก๊อปมาเนาะนะครับด้านในก็จะมีบอกนะแผงต่างๆนะครับชิ้นส่วน ตัวนะครับลำตัวอย่างนี้นะครับใช้แผงอะไรบ้างนะครับหัวใช้แผงอะไรบ้างแขนใช้แผงอะไรบ้างอันนี้ผมบอกอยู่แทบแทบทุกคลิปเลยนะครับถือว่าเป็นข้อดีนะครับเราจะได้ไม่ต้องหาแผงเยอะนะครับ ก็ถือว่าเป็นความง่ายของงานตัวนี้นะครับ ด้านในก็มีขั้นตอนแค่ไม่กี่ขั้นตอนนะนะครับถือว่าน้อยมากๆนะครับแล้วก็แผงมันน้อยด้วย เออ เออน้อยจังวะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะแผงก็ประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูในกล่องกันก่อนนะครับอ่ะมาทีนี้มาดูในกล่องกันนะครับเราก็ไม่ต้องนับถุงกันแล้วนะเพราะว่าเรานับแผงไปแล้วนะครับมีทั้งหมดประมาณยี่สิบสี่แผงนะครับรวมแผงเล็กแผงน้อยนะครับจริงๆแล้วไม่น่าจะถึงสิบห้าแผงด้วยซ้ำมั้งถ้านับกันจริงๆนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดู ในกล่องนี้กันต่อนะครับว่ามันจะมียังไงนะ เออก็ จากที่มองประเมินด้วยตาเปล่านะครับ คือสีของงานมาทำมาค่อนข้างดีเหมือนกันนะเนี่ยนะ ดีเทลดีเหมือนกันนะครับ เฮ้ย ใช่เล่นเหมือนกันนะเนี่ย นะครับดีเอาเรื่องนะครับดูนี่ดูร่องมันนะครับถือว่าคมใช้ได้เลยนะครับ เออว่ะ แจ๋วแจ๋วแจ๋วนะครับ ตัวนี้นะครับ Slash Zaku ตัวนี้นะครับ Slash zaku phantom ตัวนี้นะครับมีราคาอยู่ที่แปดร้อยบาทนะ เออว่ะใช้ได้ใช้ได้นะเดี๋ยวผมจะแยกแผงให้เหมือนเดิมก็แล้วกันนะครับอ่าถ้าเป็นแผงที่มันเป็นสีโทนเดียวกันอย่างนี้เดี๋ยวผมจะ รีวิวให้ดีให้ดูทีละแผงละกันนะครับ อ่ะตัวนี้ลองดูคร่าวๆกันก่อน เอาดูด้วยตาเปล่านี่ดูแบบเผินๆนี่คือโอ้โหงาน งานเอาเรื่องเหมือนนะเนี่ยใช้ได้เลยนะครับคมใช้ได้เลยนะ เออว่ะ แต่การประกอบยังไม่รู้นะครับการประกอบไม่รู้ว่ามันจะมีซ่อมมีอะไรยังไงเยอะหรือเปล่าแต่ดีเทลโดยรวมนะครับของงานนี่ถือว่าค่อนข้างดีนะครับเดี๋ยวผมขอ สัมผัส พลาสติกดูก่อนนะว่ามันว่ามันจะดีขนาดไหนนะครับมันจะรู้สึก ดีขนาดไหนนะ อันนี้จะเป็นไพลอตนะครับคนขับนะ อืม อ่ะดีดูดูดูส่วนหัวของเกาะนะครับ นี่ ถือว่าคมใช้ได้เลยนะครับสวยใช้ได้เลยนะเนี่ย เดี๋ยวค่อยแกะออกมาดูนะ เออในนี้แต่ว่าแผงนี่ถือว่าน้อยนะครับผมเท่าที่นับดูนี่คือแบบ มันน้อยจริงนะ มันน้อยจริงนะมันเป็น master grade จริงบอกว่าเนี่ยนะครับมีโครงในหรือเปล่าเนี่ย <laughs> กลัวจะไม่มีโครงในอ่ะมี decal มาให้ด้วยนะครับ decal มาให้นี่ครับหนึ่งแผ่นนะครับ water decal นะครับ decal น้ำนั่นเองนะครับก็ love งานจีนนะครับ love งานจีนเพราะว่าแถม decal เยอะอย่างนี้นะครับงานญี่ปุ่นไม่แถมนะ เออแล้วมันมี guide decal หรือเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน อ๋อมีมีครับมีนะด้านหลังนะครับแม้จะเป็นงานถ่ายเอกสารมานะครับก็ มีไกด์สำหรับติด decal มาให้ด้วยอ่าโอเคเลย นะโอเคเลยนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของตัวแผงแต่ละแผงกันเลยครับ มามาดูแผงแรกกันนะครับแผงแรกเป็นแผงหลักๆเลยนะครับก็คือแผงสีฟ้านั่นก็คือชุดเกราะภายนอกของมันนะครับผม นะ มีทั้งหมดอยู่สี่แผงนะครับก็เป็นแผง F นะครับสองแผงคู่นะครับผมแล้วก็แผง เอ หนึ่ง นะครับหนึ่งแผงนะครับผมแล้วก็ แผง เอ สาม อีกหนึ่งแผงนะครับ อ่ะไปดูทีละอย่างกันเลยนะครับซึ่งตัวงานนะครับจากที่ผมมองเห็นเนี่ยคือมองเผินๆนะครับสีนี่ สีนี่ก็โอเคอยู่นะ สีก็โอเคอยู่สีฟ้าๆนะครับ แต่ผมก็แอบเสียดายเหมือนกันนะผมจริงๆอ่ะผมชอบตัวสีเขียวนะครับ แต่ตัวสีเขียวน่ะมันออกมาให้พีที่หลังนะครับ เจ้าตัวบราซาคุนะนะครับ จริงๆถ้ามันออกมาพร้อมกันนะผมก็จะเอาตัวสีเขียวนั่นแหละนะครับอ่ะมาดูรายละเอียดของร่องนะครับ ดูดิ detail นะครับของลาย panel line เนี่ยที่เขาเดินลายออกมาเนี่ยคือแบบ ใช้ได้นะใช้ได้นะ ผมว่ามันดีเกินงานก๊อปหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> เออถือว่าโอเคอยู่นะครับ ใช้ได้อยู่นะ แล้วก็อ่าเป็น undergate ซะด้วยนะครับ เป็น undergate ซะด้วยนะ ถือว่างานดีมากเลยนะครับ แต่ว่าการประกอบค่อยว่ากันอีกทีนะ อันนี้เราว่าถึง detail นะครับ ว่าถึงแบบร่องต่างๆนะครับ ว่ามันโอเคขนาดไหนนะ นี่ดูดินะ ผมถือว่าใช้ได้เลยนะครับเนี่ย อืม สวยเอาเรื่องนะครับ สงสัยจะได้ไปตาม pre ไอตัวบรัสซาคูละมั้งเนี่ยนะครับ นี่ตัวนี้ก็เป็นส่วนของแผงสีฟ้านะครับ ก็มีอยู่สี่แผงนะ อันนี้เป็นส่วนเกราะหัวนะครับ เกราะหัวแล้วก็เขานะ อันนี้เป็นส่วนของแผงสีดำนะครับ สีเข้มดำเข้มๆเลย อันนี้น่าจะเป็นส่วนของโครงในนะครับ แล้วก็เออมีเท้าด้วยนะครับ พลาสติกนี่คือมันจะออกมันๆลื่นๆเงาๆนะ แต่ว่า detail จัดอีกเหมือนกันนะ นี่ detail แบบครบๆเลย สวยเหมือนกัน ดูดูรายละเอียดของพื้นนะ พื้นเท้าดิ ถือว่าใช้ได้นะครับ อันนี้ไม่ได้เป็น undergate นะ อ่ามี undergate บางส่วนนะครับ มี undergate บางส่วนนะนะครับ มีอยู่ทั้งหมดสามแผงนะครับสำหรับแผงโครงในนะครับอ่ะก็มีส่วนของเกราะภายนอกนะครับ พวกท่อพลังงานต่างๆนะ เออใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้อ่ะแล้วก็มือต่างๆ มือ มือรูปแบบต่างๆนะครับ ที่มีมาให้ก็ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะ อันนี้เป็นส่วนของแผงโครงในนะครับอ่าอันนี้เป็นแผงสีเข้มอีกแผงหนึ่งนะครับ ก็มีทั้งหมดอยู่สองแผงนะครับ เป็นแผง แอล หนึ่ง นะครับ เป็นแผง แอล หนึ่ง นะ อันนี้โอ้โหหลุดหลุดร่วงกลาวมาเลยนะครับ ผมก็ระวังกันนิดนึงนะครับ ก็ก่อนที่จะแกะมาอย่างนี้นะครับ ก็เช็คแผงกันหน่อยก็ดีนะครับผมอ่ะอันนี้จะเป็นโทนสีออกต่างจากเมื่อกี้หน่อยนึงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเทาเข้มๆนิดนึง แต่เมื่อกี้มันดำไปเลยนะครับ ร่วงร่วงเยอะเลยนะครับนะก็เช็คแผงกันนิดนึงนะครับอ่ะ detail detail ดีนะครับ detail ดีนะแล้วก็พลาสติกนี่ก็เนื้อคล้ายๆเมื่อกี้เลยนะครับ ก็มันๆลื่นๆดีนะครับ แล้วก็เป็น undergate อีกเหมือนกันนะครับ ก็ค่อนข้างดีนะ undergate นะครับบางคนก็อาจจะไม่ชอบนะครับ undergate เพราะว่ามันอาจจะเสียเวลาตัดเยอะหน่อยนะครับสำหรับ undergate แต่ก็ก็ดีนะครับ ถ้าเราเก็บละเอียดละเอียดมันก็จะสวยนะครับ งานที่ออกมามันก็จะดูดีขึ้นนะครับนี่ ระวังนิดนึงนะ มีชิ้นส่วนร่วงออกจากแผงเยอะเลยนะครับ อันนี้เป็นในส่วนของแผงสีขาวนะครับ แผงสีขาวก็จะมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีอยู่ห้าแผงนะครับ อันนี้ผมไม่ได้แกะนะ เดี๋ยวผมดูแค่แผงเดียวแล้วกันนะครับ detail ดีมาก มากๆนะครับ เกินงานก๊อปเลยผมว่านะครับ นี่ดูแบบดูร่องที่เขาให้มาดิ นะตัดเส้นกันเพลินเลยเหมือนกันนะครับ แล้วก็พลาสติกไม่ได้ขี้เหร่เลยครับ พลาสติกดีมากเลยนะ แล้วก็บางส่วนนะครับก็เป็น undergate ด้วยนะครับผม แล้วก็มันไม่ได้ undergate ทั้งหมดนะ เท่าที่ดูนี่ผมว่าประมาณเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ undergate นะอ่ะ อันนี้เป็นสีน้ำเงินหนึ่งเดียวนะครับ ก็น่าจะเป็นเฉดสีของชุดเกราะด้านนอกนะครับ เหมือนกันที่จะไปตัดกับตัวสีฟ้าอ่อนนะนะ ให้มันมีเฉด ให้มันมี texture ให้มันมีแบบไล่สีกันนิดนึงนะครับ ก็ detail ก็สวยงามเหมือนเดิมนะครับ ก็โอ้โหใช้ได้เลยใช้ได้เลยนะครับ ก็ ถ้าในเบื้องต้นนะ ถ้าไม่รวมการประกอบผมถือว่าไม่ผิดหวังนะครับ เออ ใช้ได้อ่ะนี่ อันนี้มีแผงเดียวนะครับ อันนี้จะเป็นแผงสีดำนะครับดำสนิทเลยจะเป็นแผงสีดำของอาวุธนะนะครับ มีอยู่สองแผงนะ โอ้โห อาวุธคือสวยมากๆนะครับ เงาวับดำขลับเลยนะครับ ดูปืนดิดูปืน อ่าดูปืน อาวุธต่างๆนะครับ ชุดเกราะต่างๆเนี่ยอย่างสวยนะครับ แล้วก็เป็น undergate ด้วย undergate ด้วย เพราะฉะนั้นคือไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เรื่อง รอยเกจนะครับ รอยเกจที่เราเก็บอาจจะเก็บไม่หมด อาจจะเก็บไม่เรียบร้อยหรือรอยฝ้าขาวต่างๆอย่างเงี้ยนะครับ จะโชว์ไม่เห็นเนี่ยไม่ต้องห่วงกันเลยนะครับสำหรับงานตัวนี้นะ อ่ะทีนี้ก็จะเป็นแผงยิบยิบย่อยๆกันแล้วนะครับ เพราะว่าแผงหลักๆไปหมดแล้วนะครับผม นี่ อันนี้ก็จะเป็นสีเหลืองหนึ่งเดียวเหมือนกัน ตรงนี้น่าจะเป็นส่วนไหนก็ไม่รู้นะ อาจจะเป็นท่อพลังงานอะไรสักอย่างนะครับ มี อยู่แค่แผงเดียวนะครับ อันนี้ก็แผงเดียวเหมือนกันนะ สีเทาอะไรไม่รู้ เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกที อันนี้จะเป็นแผงของชิ้นกระโปรงนะครับ ที่จะเป็นสีส้มๆนะ ตรงส่วนของชิ้นกระโปรงนะ ผมว่า เออสีมันสดดี สีมันสดดีแล้วก็มันสวยดีนะนะครับผมเอออันนี้ก็เป็นแผงเดียวเลย ในกล่องนี้นะครับ อันนี้ก็อีกแผงหนึ่งนะครับ จะเป็นแผงออกสีเลือดหมูเลือดหมูนิดนึงนะครับ แผง เอ็ม หนึ่ง นะ ไม่รู้ว่าเป็นส่วนไหนเหมือนกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีแล้วกันนะครับ แผงเล็กๆ อันนี้เป็นส่วนของ Pilot นะครับ หุ่นคนขับนะ สุดท้ายนะครับของกล่องนี้นะครับ ก็จะเป็น effect part นะครับของเอฟเฟกต์แสงนะครับของขวานนะ นี่มีอยู่สองชิ้นนะครับ ที่เป็นขวานใหญ่นะครับ แล้วก็ อ่ะแล้วก็ขวานเล็กๆอีกนะครับ ถุงหนึ่งนะครับ ก็ดีนะ สวยดีนะครับ แต่ว่าสีมันดูจะชืดๆไปนิดนึงนะผมว่านะ มันควรจะแบบใสๆสว่างๆกว่านี้นะ ผมว่าน่าจะสวยกว่านี้นะ อ่ะนี่ก็คือทั้งหมดนะครับที่ ได้มาในกล่องนี้นะครับ นี่ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ เจ้า Slash zaku phantom นะครับผมว่า แผงมันน้อยนะผมถือว่าแผงมันน้อยนะครับเท่าที่ดูนะครับมีแผงเล็กๆน้อยๆยิบย่อย เยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็แผงหลักๆใหญ่ๆเนี่ยคือแบบมีไม่กี่แผงมีไม่กี่แผงนะครับผมก็ อ่ะสรุปให้นิดนึงนะครับสำหรับเจ้า Slash zaku phantom ตัวนี้นะครับ จากภาพรวมนะครับที่มองเผินๆเนี่ยคือแบบโอ้โหงานงานถือว่าใช้ได้เลยนะนะครับผมผมว่างานดีเลยนะ นะ detail ร่องต่างๆเนี่ยผมว่าตัดเส้นน่าจะสวยมากๆเลยนะครับคือร่องลึกอ่ะ ร่องลึกดีเลยนะครับแบบไม่ต้องเดินลายเพิ่มกันเลยนะครับไม่ต้องย้ำลายกันเลยนะคือแบบ ถือว่าเป็นค่ายที่ก๊อปมาได้ดีเหมือนกันนะ <laughs> อันนี้อันนี้ชมนะอันนี้ชมนะครับผมนะ Flash Model นะครับก็ลองไปดูแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจอยู่นะครับก็เจ้าตัวนี้ผมว่าอันนี้ยังไม่นับการประกอบนะคือมองแค่ภาพรวมเฉยๆนะครับเผินๆเนี่ยผมว่างานดีนะครับผม ส่วนการประกอบจะเป็นยังไงค่อยว่ากันอีกทีเนี่ยขอไปเข้าโหลดองก่อนนะครับตัวนี้นะ นี่ เออผมก็ว่ามันโอเคนะเนี่ยโอเคนะเนี่ยดีเลยนะเนี่ยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวค่อยประกอบกันอีกทีนะครับ เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกนิดนึงนะครับก็นี่มี decal น้ำมาให้ด้วยนะ decal น้ำนะครับ หนึ่งแผ่นนะครับแล้วก็มีสติ๊กเกอร์ฟลอยด์หนึ่งแผ่นนะครับที่เป็น น่าจะเป็นส่วนของ mono eye นะ mono eye นะครับของตัวหุ่นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมอ่ะวันนี้นะครับก็มาแกะกล่องสองแผงของอ่า Slash zaku phantom นะครับของเจ้า Flash Model นะครับ ก็จะมีอีกสองตัวนะอีกสองตัวนะที่กำลังเปิด pre อยู่ตอนนี้นะครับก็คือตัว Gunner Zaku Warrior ตัวสีแดงนะครับแล้วก็บาซาคุนะครับบาซาคุ Phantom ตัวสีเขียวนะครับแล้วก็ Gunner Zaku Warrior ที่เป็นตัวสีเขียวนะครับแต่ backpack มันจะเป็นตัวของ backpack ตัวสีแดง นะตัวนั้นก็ค่อนข้างสวยนะครับผมไม่ได้ pre ตัวสีเขียวไปเพราะว่า ผมดันไป pre ตัวสีฟ้านี่ก่อนนะครับจริงๆอ่ะผมอยากได้ตัวสีเขียวนะครับก็ขอต่อก่อนละกันนะขอต่อดูก่อนละกันถ้าเกิดงานมันดีงานมันโอเคผมจะไปตาม pre ตัวสีเขียวอีกทีนะครับอ่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาแกะกล่องสองแผงกันเพียงเท่านี้นะครับนะเจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับสวัสดีครับ